ตอเตรียมอุดมศึกษา ประสาทวิชาให้ข้าทั้งหลาย ต่อศูนย์รวมจิตใจ อยู่แห่งใดยังรักมิเลือน ต่อเตรียมอุดมศึกษา ศิษย์บูชาพระคุณใหญ่หลวง ให้ความรู้แก่ข้าจริยาสอนเตือนเป็นเสมือนบ้านที่รักภักดี
Bienvenue au Conseil des commissions pour participer au premier tour d'évaluation de la préparation et du développement intense de l'enseignant assistant. Moi, je m'appelle Chayanisa Tippala, poste d'enseignant assistant de l'école de เตรียมอุดมศึกษา du Nord-Est. Je voudrais vous présenter les résultats du comportement et des performances. Désormais, vous êtes tous invités à voir ma présentation.
ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวชญาณิศา ติ๊บปะละ เกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2540 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ศิลปศาสตรบัณฑิตสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ประวัติการทำงาน ปี 2562 ถึง 2564 ตำแหน่งอาจารย์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายมัธยม ปี 2565 ถึง 2566 ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนเบญจมมหาราช 26 กรกฎาคม 2566 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาระหน้าที่การสอน สอนในรายวิชาภาษาฝรั่งเศสเบื้องต้น ภาษาฝรั่งเศสทักษะการฟังพูด ภาษาฝรั่งเศสเพื่อการสื่อสาร ภาษาฝรั่งเศสอ่านเขียน และสัทศาสตร์ฝรั่งเศส ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส จัดการเรียนการสอนในรายวิชา IS ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ การสื่อสารและการนำเสนอ การนำองค์ความรู้ไปใช้ในการบริการสังคม งานครูที่ปรึกษา ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/26 การดูแลควบคุมแถวและการทำกิจกรรมภาคเช้า การทำกิจกรรมโฮมรูม การดูแลและแก้ไขปัญหาความประพฤตินักเรียน และการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานหน้าที่พิเศษ ได้รับหน้าที่พิเศษในกลุ่มบริหารทั่วไป ทำงานในกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ในงานส่งเสริมวินัยและความประพฤตินักเรียน เลขาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 งานคู่มือนักเรียน งานประชาสัมพันธ์และระบบสารสนเทศกิจการนักเรียน งานส่งเสริมประชาธิปไตยและสภานักเรียน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้รับผิดชอบในการจัดทำจดหมายข่าวของโรงเรียนฉบับภาษาฝรั่งเศส ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรรักษาการกลางวัน และครูเวรประจำวันพฤหัสบดี องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อนักเรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น พูดจาไพเราะมีสัมมาคารวะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้ายังเป็นผู้มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการและข้าราชการครู รวมถึงการเป็นพลเมืองดี ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้ามาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่ราชการกำหนด ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ และรักษาประโยชน์ของทางราชการ แต่งกายถูกต้องตามระเบียบราชการ รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ ส่งผลให้การปฏิบัติราชการของข้าพเจ้าดำเนินไปด้วยดีและมีประสิทธิภาพ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าวัดทำบุญเป็นประจำ ยินดีให้ความร่วมมือกับชุมชนในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การทำจิตอาสาที่วัด ร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อบำรุงศาสนสถาน และข้าพเจ้ายังแต่งกายด้วยชุดปกติขาวเข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติ เช่น งานวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ วันปิยมหาราช ข้าพเจ้ามีจิตบริการเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้มาติดต่อราชการ และมีจิตสาธารณะในการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานและบุคคลอื่น นอกจากนี้ยังได้ต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย เคารพในความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น ส่งผลให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และเป็นแบบอย่างด้านความประพฤติให้แก่ผู้เรียน จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการเข้าอบรมพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการปรับตัวเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ โดยการกำหนดเป้าหมายในการทำงาน ติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษาต่างๆ เพื่อนำมาวางแผนในการทำงาน ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยพึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มีการให้คำปรึกษานักเรียนนอกเวลาเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพนักเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบ เช่นการสอบวัดระดับภาษาฝรั่งเศส เทคนิคพิชิต A-Level สมรรถนะการใช้ภาษาฝรั่งเศสเพื่อการสื่อสาร ข้าพเจ้ามุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน นำเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมและการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน ข้าพเจ้า รัก เมตตาเอาใจใส่ ช่วยเหลือสนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค สร้างเสริมทักษะชีวิต ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมทุกครั้งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าดำรงตนด้วยความสุภาพอ่อนน้อม สำรวมในกิริยามารยาท แต่งกายสะอาดเรียบร้อยถูกต้องตามกาลเทศะ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด มีการทำงานกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้กับนักเรียน มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสารและเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ นำมาช่วยพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ทักษะ และทันต่อเหตุการณ์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ในการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยในสถานศึกษา มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อลดการใช้กระดาษ ประหยัดงบประมาณ และลดการใช้พลังงาน การสร้างแบบสอบถามหรือแบบทดสอบผ่านทาง Google Form ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง ใช้การติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน LINE เพื่อลดค่าใช้จ่ายโทรศัพท์มือถือ จัดเก็บข้อมูลใน Google Drive ประหยัดในการซื้ออุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูล นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆ ให้กับผู้เรียน เตรียมการสอน ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำไปใช้ในชั้นเรียน การสร้างความเสมอภาคและเป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน ข้าพเจ้าเข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคล เรียนรู้และศึกษาผู้เรียนก่อนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อที่จะได้ทราบถึงความรู้ของนักเรียน แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมานะและคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำเสมอมา ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริม การใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผลที่จะเกิดกับนักเรียนและสังคม จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ข้าพเจ้าสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อทำให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอนและนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ทำให้สังคมมองวิชาชีพในทางที่ไม่ดี ยังปกป้องและป้องกันมิให้ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ คอยให้คำปรึกษาแนะนำผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดมั่นในการปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน เน้นการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ และได้จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยผู้เรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น เรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติลงมือทำด้วยตนเอง ข้าพเจ้ายังได้เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้กิจกรรมการเรียนการสอนมีความหลากหลายและน่าสนใจมากขึ้น ข้าพเจ้าได้มีการวัดประเมินผล ก่อนและหลังจัดการเรียนการสอนเพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าหรือพัฒนาการของผู้เรียน ด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ และมุ่งเน้นให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพิ่มสูงขึ้น พร้อมทั้งมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นไปตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ที่โรงเรียนตั้งไว้ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นระเบียบเรียบร้อย เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอนและความต้องการของผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษารวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้ตามศักยภาพ อีกทั้งยังมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงามให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมการฝึกอบรมและมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ บนพื้นฐานความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน ในการแบ่งปันแนวคิด เพื่อการพัฒนาแนวทางการสอนและสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ให้นักเรียนบรรลุศักยภาพสูงสุดของตนเองได้ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักในการทำงานเป็นทีม มีการพูดคุยปรึกษาร่วมกันในการทำงาน ยอมรับให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งทำให้การทำงานนำมาซึ่งความสำเร็จ อีกทั้งยังมีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือในการพัฒนางานด้านต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมาย งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี กลุ่มงานบริหารวิชาการ จัดทำหลักสูตร แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และวิจัยในชั้นเรียน จัดทำแบบทดสอบเพื่อประเมินผลกลางภาคและปลายภาคเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/26 ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันพฤหัสบดีและวันหยุดราชการ กลุ่มงานงบประมาณและแผนงาน ติดตามนักเรียนเพื่อชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา จัดทำโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาเสริมสร้างประสบการณ์นักเรียน ห้องเรียนแผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส เจ้าหน้าที่พัสดุประจำกลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มงานบุคคล ต้อนรับคณะดูงานจากโรงเรียนโพนสวรรค์ราษฎร์พัฒนา และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ให้ความร่วมมือในกิจกรรมเสริมสร้างขวัญและกำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแบบรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน การเขียนใบลา การเขียนบันทึกข้อความไปราชการ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาและเทคโนโลยี นอกจากใช้ภาษาในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ายังได้ปฏิบัติหน้าที่ล่ามอาสาในโรงพยาบาล และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียนฉบับภาษาฝรั่งเศส การทำเพจประชาสัมพันธ์แผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส และนำเทคโนโลยีมาใช้ในห้องเรียนเป็นประจำ สำหรับการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยของดิฉัน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ Merci pour votre attention.